ครับการเซตนาฬิกา 4936 นะครับ ถ้าเราไม่ได้ใส่มานานนะครับ แล้วก็ตำแหน่งของวันและเดือนเริ่มเพี้ยนนะครับผม อันดับแรกให้เราหยิบขึ้นมาก่อนนะครับ แล้ว ที่เม็ดมะยมนะครับ ผมให้เราหมุนขึ้นนะครับ เป็นการไขลานนาฬิกานะครับให้นาฬิกาเนี่ยเริ่มมีพลังงานนะครับ สัก 15 ถึง 20 รอบนะครับ หมุนขึ้น นะครับผม หลังจากนั้นอันดับแรกนะครับผมให้เรา ดึงเม็ดมะยมออกมานะครับ ดึงออกมา แล้ว เซตเวลานะครับ หมุนเวลาจนกว่าวันที่จะเปลี่ยน นะครับ ก็คือหมุนเวลาจนกว่าวันที่จะเปลี่ยนนะครับ สาเหตุที่ทำแบบนี้เพราะว่า เราจะได้รู้นะครับ อันดับแรกเลยว่าเวลา ที่นาฬิกาของเราตอนนี้เป็นกลางวันหรือกลางคืนนะครับ วันที่เปลี่ยนแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเที่ยงคืนนะครับ พอวันที่เปลี่ยนแล้วเนี่ยให้เราหมุนเวลามาที่ 6 โมงเช้านะครับ สาเหตุที่ตั้งไว้ที่ประมาณ6 โมงเช้าหรือ 6 โมง 5 นาทีอยู่ช่วงนี้นะครับผม เพราะว่าเวลาที่เราเซตเดือนวันนะครับ หรือวันที่เนี่ยเข็มนะครับเขาจะไม่ไปบัง สิ่งที่เราจะเซตนะครับผม พอ 6 นาฬิกาแล้วเราก็ปิดมะยมกลับเข้าไปนะครับผม ส่วนตอนต่อมาตำแหน่งในส่วนของการเซตนะครับผมด้านข้างนะครับ ถ้าเราสังเกตเขาจะมีเป็นปุ่ม pusher อยู่นะครับ 4 ตำแหน่งนะครับ ทั้งซ้ายและขวา นะครับ มาดูในส่วนของด้านบนนะครับ จะเป็นเดือน กับวันนะครับ ตำแหน่งของ pusher ที่จิ้มจะอยู่ใกล้กับสิ่งที่เราจะเซตนะครับ อย่างเช่นเดือน นะครับ ก็จะอยู่ฝั่งนี้สังเกตง่ายๆ เดือน นะครับ ปุ่มที่จิ้มจะอยู่ใกล้กัน นะครับ วันนะครับ ปุ่มที่จิ้ม ก็จะอยู่ใกล้กันปุ่มนี้นะครับผม อันดับแรกในการเซตนะครับผม ผมให้เซตที่เริ่มที่เดือนก่อนนะครับผม ตัวนี้เป็นเดือนตุลานะครับผม แต่ อยากให้เซตเป็นเดือน กันยาก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้อาจจะไปใช้ pusher ที่แถมมานะครับ ที่ทางปาเต็กให้มา หรือวัสดุที่ง่ายที่สุดในการหาก็คือไม้จิ้มฟันนะครับของเขา เพราะว่ามันจะดีตรงที่ว่าเวลาที่เราจิ้มแล้วไม่โดน จิ้มพลาดอย่างเงี้ยครับผม นาฬิกาจะไม่เป็นรอยนะครับ การจิ้มก็คือใช้การกดและปล่อยนะครับ กดและปล่อยดูเข็มเดือนนะครับ เข็มเดือนก็จะเริ่มขยับ ครับ ผมก็จะเซตไปที่เดือน September ไปก่อน นะครับ แบบนี้นะครับผม เพราะว่าสาเหตุที่เซตเป็นเดือน September ก่อนเนี่ย เพราะวันที่เนี่ย วันนี้คนที่ผมตั้งวันนี้เป็นวันที่ 5 วันที่ในนาฬิกาเนี่ยมันเลยมาแล้วนะครับผม ถ้าผมเซตจนกลับมาเป็นวันที่ 5 อีกครั้ง เท่ากับว่ามันจะข้ามไปอีกเดือนหนึ่งนะครับ แล้วเดือนจะเป็นตุลาพอดี นะครับ หลังจากนั้นผมก็จะมาเซตวันนะครับตำแหน่งของวันอยู่ด้านล่าง ของเม็ดมะยมนะครับผม ส่วนตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งของ Moon Phase นะครับในการตั้ง เซตวันนี้ที่ผมเซตตอนนี้เป็นวันที่5นะครับจะเซตใช้กดและปล่อยมัน กดและปล่อยครับไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะ สังเกตนะครับผมเดือนจะเปลี่ยนตาม31 1ครับก็จะเป็น1ตุลานะครับผมหลังจากนั้นผมก็เซตเป็นวันที่5นะครับ พอวันที่5แล้วนะครับผมอันดับต่อมาผมก็จะมาเช็ควันนะครับวันที่5ที่ผมเซตวันนี้จะเป็นวันจันทร์ นะครับผมจะเซตเป็นวันจันทร์ ครับผมวันจันทร์เรียบร้อยตัวนี้ก็คือเราได้ตำแหน่งถูกต้องเรียบร้อย นะครับผม ต่อมาคือเราก็เซตเวลานะครับผมดึงเม็ดมะยม นะครับแล้วก็เซตเวลาปัจจุบันได้เลยเวลาปัจจุบันณตอนนี้ ประมาณ 11:40 น.ครับผม 11:40 น.เรียบร้อยนะครับตรงนี้เป็นเวลาปัจจุบัน นะครับแล้วก็สิ่งสุดท้ายในการตั้งนะครับผม ก็คือในส่วนของ Moon Phase คือพระจันทร์นะครับผม ในการเซตในส่วนของพระจันทร์เนี่ย เราก็จะเซตโดยการอ้างอิงจากปฏิทินนะครับ วิธีการที่ง่ายที่สุดนะครับผมอันนี้ปฏิทิน นะครับ นี่ปฏิทินนะครับผมให้เราดูว่า วันที่ เป็นวันแรมนะครับหรือวันขึ้นวันที่พระจันทร์เต็มดวงหรือวันที่ไม่มีพระจันทร์เลยเนี่ยณวันปัจจุบันที่เราเซตวันนั้นเนี่ยถอยกลับไปแล้วถึงวันไหนก่อน ก็ใช้วันนั้นนะครับ ก็คืออย่างเช่น วันนี้วันที่5นะครับผม ถ้าถอยกลับมานะครับ4 3 2 1อาจจะข้ามมาอีกเดือนหนึ่งเลย เดือนที่ผ่านมานะครับ ผมก็จะมาเจอเป็นพระจันทร์เต็มดวง นะครับผม หลังจากวันที่เจอพระจันทร์เต็มดวงนะครับผมกลับมาที่นาฬิกานะครับผม ผมก็จะเซตในส่วนของพระจันทร์ นะครับ ในส่วนของพระจันทร์ผมก็จะเซตเป็นพระจันทร์เต็มดวงก็คือให้พระจันทร์เนี่ยอยู่ตรงกลางพอดี พระจันทร์เต็มดวงนะครับตัวนี้ก็คือพระจันทร์อยู่ตรงกลางพอดีนะครับผมทีนี้เราก็มาดูที่ปฏิทินต่อ นะครับมาดูที่ปฏิทิน ผมจะนับโดยใช้ นับวันถัดมาจากวันที่พระจันทร์เต็มดวงนะครับนับวันถัดมาเป็นวันที่1นะครับจนถึงวันปัจจุบันที่ผมตั้ง Moon Phase อยู่ตอนนี้คือวันที่5นะครับผม นะครับเต็มวันนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8เท่ากับ 8 วันนะครับ ผมก็จะจิ้มจากที่พระจันทร์เต็มดวงนะครับผมทั้งหมด 8 ครั้งนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ครับ ตอนนี้ก็คือตำแหน่งพระจันทร์ที่ถูกต้องนะครับ ก็คือเรียบร้อยครับ วิธีการเซตนาฬิกา 4936 ครับ ขอบคุณครับ